และตอนนี้นะคะแชทชาโชว์ของเราค่ะที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกกับดีเจอ้อยนะคะก็พูดคุยกับศิลปินนะคะวันอาทิตย์นี้เป็นศิลปินที่จะไปเจอแฟนๆด้วยที่ลูกทุ่งสแควร์สุดยอดคอนเสิร์ตลูกทุ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะบ่ายโมงเดี๋ยวเราจะเจอกันแล้วที่เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ว่าตอนนี้เราไปดักตัวมาก่อนนะคะกับแอร์สุชาวดีต้อนรับเข้าสู่ 90 ลูกทุ่งรักไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ดีเจออยแสนสวยด้วยนะคะ
นี่ พูดจาดีอย่างนี้คุยกันยาวค่ะแอร์ <laughs>
<laughs> ได้เลยค่ะ
ถ้าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้แล้วที่เราจะได้เจอกับแฟนๆที่ลูกทุ่งสแควร์ไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตแบบนี้นานแค่ไหนแล้วคะน้องแอร์
โหไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตแบบนี้มาน่าจะโอ้ยเกือบเกือบเกือบ10ไหมคะ แต่ว่าครั้งล่าสุดจำได้ว่าไปงานของลูกทุ่งรักไทยเหมือนกันเนอะน่าจะประมาณสัก 10 ปีที่แล้ว
อ๋อ
ป
โอ้โฮนะ
ระมาณนั้น ค่ะ ถ้าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ก็คือน่าจะ10 ปีได้ค่ะ
อืมนะคะแล้วก็ยังมีแบบโควิด-19 อีกเนาะที่มาแบบ3ปีที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ทำให้เราห่างกัน
ค่ะนะคะน้องแอร์ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกเสียนานเลยเนาะเห็นแบบว่าอัป Facebook ก็คือจะอยู่ต่างประเทศตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีไปไปกลับกลับบ้างค่ะ เพราะว่าไปอยู่ที่นู่นก็คือไปเรียนภาษา1 ปีค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็ปีนี้ก็ได้กลับมาอยู่เมืองไทย
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็แบบไปเยี่ยมเพื่อนบ้างไปเยี่ยมแฟนเพลงที่นู่นบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ อื มนะคะแล้ววันอาทิตย์เนี้ยวันเนี้ยเจอกันมีการเตรียมพร้อมซุ่มซ้อมอะไรยังไงบ้างคะมีการฟิตหุ่น
โห
ซ้อมลูกคอยังไงไหมคะแอร์
หนักมากค่ะตอนที่สัมภาษณ์กับพี่ดีเจออยในไลฟ์สดเนี่ยก็คือตื่นเต้นแล้วนะแต่พอมาวันเนี้ยตื่นเต้นคูณสองพี่ก็เลยแบบว่าที่ผ่านมาก็คือที่
<chuckles> อ๋อ ค่ะ อื ม
plan ไว้ก็คือเตรียมตัวในการลดน้ำหนักเอยออกกำลังกายฟิตแบบว่าให้เสียงแบบว่า
ค่ะ
พร้อมที่สุดเลยสำหรับงานวันนี้ค่ะ
อืมนะคะก็แฟนๆน่าจะไปให้กำลังใจแอร์สุชาวดีเยอะนะคะเพราะว่าติดรอวิชาลืมก็เป็นอีกหนึ่งเพลงในดวงใจของคนฟังเพลงลูกทุ่งด้วยนะคะแอร์
โหได้เลยนี่แอร์เตรียมแข่งมาแล้วนะคะเอามาใส่กำลังใจค่ะ
โอ้โฮนะคะวันนี้ก็บ่ายโมงเป็นต้นไปเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินอกจากเราจะได้ฟังติดรอวิชาลืมแบบสดๆจากแอร์สุชาวดีแล้วเนี่ยแอร์ยังมีเพลงใหม่ไปฝากแฟนๆด้วยใช่ไหม
ได้เลยค่ะเพลงใหม่นี่ก็คือแบบเป็นเพลงที่แบบสนุกฉีก
อืม
ทุกเพลงที่แอร์เคยทำมาเลยก็คือเพลงดีใจ
ค่ะ
ดีใจนะคะ
อานะคะหลายคนก็ได้ฟังที่90ลูกทุ่งรักไทยแล้วนะคะบางคนบอกว่าดีใจดีใจจะได้เจอแอร์สุชาวดีตัวเป็นๆนะคะ <chuckles>
โอ้แอร์ก็ดีใจดีใจ ได้เจ
<chuckles> <chuckles> เออ นะคะ
เหมือนกันค่ะ
เพลงเป็นเรื่องราวของอะไรบ้างคะน้องแอร์
เพลงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่แบบว่าโอเคเราจับได้ว่าผู้ชายเนี่ยมีอาการแปลกๆมีอาการแบบว่าเอ้ยเหมือนแบบมีคนอื่นหรือเปล่าเอ๊ะเบื่อฉันแล้วหรือเปล่าอารมณ์เนี้ยอารมณ์แบบว่าเหมือนเราจับได้ว่าแฟนเราเนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ามาทรงนี้นะคะทรงแบบว่าแปลกๆอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบตัดสินใจพูดเลยทิ้งก่อนเลยว่าเนี่ยถ้าจะไปก็ไปเลยนะฉันจะดีใจมากเพราะฉันเบื่อพฤติกรรมของคุณเนี่ยมันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นฝ่ายที่เลยเทก่อน
อืม อ๋อ อืม อา อืม
ประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่เทนะคะแต่เหมือนกับว่าเราพูดก่อนถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยเขาแบบเอ๊ะ
ค่ะ อืม
เขาจะ กลับมาทำตัวดีเหมือนเดิมอ่ะเราก็โอเคประมาณนี้ค่ะคือถามว่าอกหักไหมเพลงนี้ไม่ใช่อกหักเลยนะคะพี่ออยเป็นเพลงที่แบบเป็นผู้หญิงสตรองแล้วก็แบบเป็นผู้หญิงแบบมั่นเป็นสาวมั่นที่แบบว่ากล้าที่จะพูด
อื ม ค่ะ อืมนะคะถือว่า
กล้าที่จะคิด
เป็นเพลงที่แบบมาจากประสบการณ์ของแอร์หรือเปล่าแบบประสบการณ์ชีวงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเอามากลั่นกรองออกเป็นเพลงที่เราชอบๆด้วย
อุ๊ยจริงจริงๆนะเพลงนี้เป็นเพลงที่อาจารย์พิเศษแสงเพชรท่านแต่งไว้เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนะคะ
อ๋อเหรอคะเออ
ค่ะแล้วมันบังเอิญมากๆเลยที่อ่ะแอร์ก็ยอมรับว่าแอร์อะก็เป็นคนหนึ่งนะที่เวลาเรามองย้อนกลับไปเนาะถึงสมัยอดีตสมัยเราไปเรียนแล้วเราแบบเคยมีกิ๊กเคยมีแฟนอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยตอนนั้นน่ะเราเสียใจก็จริงนะแต่พอเรามาเดินทางมาถึงทุกวันเนี้ยเรากลับรู้สึกมองว่าเอ้ยเราโชคดีแล้วที่เราแบบไม่ได้คบกับคนนั้นต่อก็เลยรู้สึกว่าเพลงเนี้ยค่อนข้างที่จะตรงกับชีวิตแอร์ด้วยนะคะประมาณว่าเออฉันควรจะดีใจอ่ะประมาณว่าเพราะทุกคนเราทุกคนเนี่ยเวลาอกหักเราก็จะเสียใจใช่ไหมคะแต่จ่ริงๆค่ะถ้าเราผ่านมาแล้วเราจะรู้สึกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ใช เราดีใจ
อุ๊ยมันเป็นเรื่องขำเลย
<chuckles> ทำไมตอนนั้นถึงเสียใจได้ขนาดนั้นเนาะงงมาก
ใช่ อยาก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 ให้ทุกคนอะฟังเพลงนี้แล้วก็
อืม ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจค่ะไม่ต้องเสียใจเลยเพราะเดี๋ยววันข้างหน้าคุณจะหัวเราะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แน่นอน
อืม อืมนะคะแหมพูดได้ดีมากๆดีใจมากๆเลยทีเดียวนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงหลายๆคนที่แบบอาจจะเจอสถานการณ์แบบในเพลงนะบางคนก็ยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่ารักตัวเองไม่มากพอได้ฟังเพลงนี้ของแอร์สุชาวดีรู้สึกรักตัวเองขึ้นมาทันทีเลยเนาะ
ดีใจไปเลย ค่ะ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะเพลงนี้นี่คือแบบได้หมดเลยทั้ง
ค่ะ
ทุกคนเลยอะค่ะก็
อืม
ฟังฟังแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่ต้องไปเสียเวลาเลย
อืมค่ะ
กระโดดรถไปเลยค่ะเลิกปุ๊บไปช้อปปิ้งไปเที่ยวไปลันลาเลยค่ะ
ดูแลตัวเองให้แบบสวยขึ้นหล่อขึ้นแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะและเพลงนี้สำหรับแอร์สุชาวดีตอนนี้คือมีเป็น lyric ให้ฟังในยูทูบใช่ไหมเอ่ยช่องยูทูบชื่ออะไรจ๊ะ
ตอนนี้ก็จะมีเป็น lyric version นะคะในช่องแอร์สุชาวดี Channel นะคะเป็นภาษาไทยเลยนะคะก็เข้าไปฟังได้เลยค่ะก็จะมีเพลงเพลงเก่าเพลงใหม่แล้วก็เพลงที่แอร์แบบทำเป็น
ค่ะ อ๋อ
cover ไว้นะคะเยอะแยะมากมายเลยก็
อืม
ฝากแฟนๆกดติดตามช่องใหม่ของแอร์ด้วยนะคะ
อานะคะมีเพลงให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวได้ยินว่าจะมีเหมือนกับเป็นแบบกิจกรรมไปตามบ้านศิลปินเหมือนเป็นรายกงรายการอะไรอย่างงี้ด้วยถูกไหมที่แอร์อยากจะทำ
ใช่ค่ะเดี๋ยวกำลังจะเริ่มเซตรายการนะคะก็จะเป็นรายการไปเยี่ยมบ้านพี่ๆศิลปินนะคะก็จะมีการไปแบบทำกับข้าวซึ่งเป็นอาหารโปรดของเขาของแต่ละท่านเลยว่า
ค่ะ อืม
ชอบอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันที่บ้านเขาแบบนั้นเลยค่ะแฟนๆจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของศิลปินที่ชื่นชอบว่าเอ๊ะอยู่บ้านเขากินอะไรเขาอยู่กันยังไงประมาณนี้
อา อา ค่ะ อานะคะเอ๊ะอย่างงี้พูดอย่างงี้แปลว่าแอร์สุชาวดีเป็นคนทำอาหารอร่อยเหรอคะ
โหทำไม่เป็นเลยค่ะ
<laughs> กล้ามากเลยอะเออทำไม่เป็นแต่จะว่าจะไปทำอาหารกับศิลปินเหรอ
ที่ ที่ออย ที่ไปบ้านเขาเนี่ยก็ให้เขาทำให้กินแล้วก็ให้เขาแจก
อ๋อ ปัดโธ่
ค่ะ
อืมจะไปให้ทางศิลปินเขาทำให้เรากิน
ใช่เราเนี่ยทำไม่เป็นเลยพี่
โถ โถ เราก็นึกว่าแอร์สุชาวดีทำเป็นทุกอย่างนะคะไปถึงปุ๊บก็จะไปจัดการทำถ่ายทอดให้แฟนๆได้ชมไม่ใช่นะคะทุกคน
ค่ะมีหน้าที่ถือกล้องอย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> งั้นต้องคอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอร์ด้วยรวมถึงเพลงใหม่ๆก็จะปล่อยตลอดทั้งปีด้วยใช่ไหมคะในปีนี้
ค่ะตั้งใจว่าจะปล่อยตลอดเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการได้เซตเพลงรอไว้แล้วเนอะว่าเดือนนี้ปล่อยเพลงไหนเดือนนี้ปล่อยเพลงไหนก็คือแบบ
ค่ะ
พยายามเซตแล้วก็พยายามจะลงแบบให้สม่ำเสมอแฟนๆที่แบบเข้ามาติดตามจะได้รู้สึกว่าโอ้โอเคมีอะไรให้ติดตามเรื่อยๆค่ะ
อืม ค่ะนะคะแล้วก็อย่าลืมนะส่งเพลงมาให้ที่90ลูกทุ่งรักไทยให้ได้เปิดให้ได้แฟนๆได้ฟังกันด้วยนะ
โอ้โหด้วยความยินดีมากๆเลยค่ะอยากจะขอบคุณทางลูกทุ่งรักไทยมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นคลื่นแรกแล้วก็เป็นเวทีแรกเลยที่แอร์กลับมาทำเพลงครั้งนี้เนี่ยแอร์แบบ ฝากเพลงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคลื่นเลยนะคะเป็นที่แรกจริงๆที่เปิดเพลงดีใจดีใจนะคะ
ค่ะ อืม อานะคะเพราะฉะนั้นเราดีใจดีใจร้องสดๆให้ฟังสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะจัดไป
เธอกับฉันมาเลิกกันดีกว่า เมื่อจะไปแล้วก็ไม่ต้องมา เจอหน้าเจอตาก็ไม่ต้องมาพูดกัน เอาอีกสักท่อนหนึ่งนะพี่เนาะ
ได้เลยจ้ะจัดไป
ยินดีที่เธอจะลืม ฉันเป็นปลื้มที่เธอลืมฉัน อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ ไปเลยไปโลดฉันไม่โกรธนะนั่น ดีใจที่เธอไปจากฉัน เธอไปฉันก็ไม่เคยหวั่นเลิกรักกันอดีใจดีใจ เลิกรักกันอดีใจ ดีใจ
เย้ ดีใจที่สุดเลยค่ะ <laughs> ดีใจที่วันนี้เราจะได้เจอกันที่ลูกทุ่งสแควร์เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยน้องแอร์ฝากเชิญชวนแฟนๆไปเจอกันเยอะๆได้เลยค่ะ
ไปเจอกันได้เลยนะคะแอร์ก็ขึ้นเวทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเวทีแรกจริงๆนะคะของการกลับมาทำเพลงในครั้งนี้นะก็อย่างที่บอกค่ะว่าดีใจดีใจจริงๆเราก็ยิ่งถ้าได้ไปเจอแฟนๆเยอะๆนะคะมาให้กำลังใจศิลปินนอกจากแอร์แล้วเนี่ยยังมีศิลปินท่านอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะมารับรองว่ามางานนี้เนี่ยโอ้โหต้องคุ้มสนุกต้องฟินทุกคนแน่นอนค่ะก็มาเจอกันนะคะวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนนี้นะคะ
ค่ะนะคะได้เจอได้เชียร์ส่งเสียงกรี๊ดพวงมาลัยดอกไม้อย่าลืมนะคะแอร์สุชาวดีให้กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานเลยนะคะน้องแอร์วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่มาพูดคุยกันที่ 90 ลูกทุ่งรักไทยในช่วงแชทชาโชว์กับพี่ดีเจออยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย